สวัสดีทุกคนสวัสดีวันอากาศร้อนๆนะทุกคนวันนี้ฉันเข้าไปเดินเล่นในเมืองมา โอ้โหต้องขอบอกเลยว่าอากาศร้อนมากๆ เป็นวันแรกเลยมั้งที่เบลเยียมอากาศร้อนแบบสุดๆวันนี้ประมาณ 30 องศาได้มั้ง ก็คือแบบฉันไปเดินไม่ถึงไม่กี่ร้านอะฉันไม่ไหวว่าฉันก็เลยนั่งรถกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าแบบตอนแรกก็กะจะไปซื้อของนู่นนี่นั่นใช่ปะแต่แบบพอเดินไปเดินมาแบบโอ้ยมันร้อนแสบผิวมันร้อนอะดูสิ มันร้อนแสบผิวไปหมดเลยอ่ะฉันก็เลยกลับบ้านดีกว่ากลับมานั่งคุยข่าวนู่นนี่นั่นสบายๆดีกว่าเนอะแล้วก็วันนี้ก็มีอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจ ที่ฉันจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยทีเดียวเกี่ยวกับข่าวของคุณป้าลีน่าจังทุกคน คุณป้าลีน่าจังออกมาฟาดน้องยี่หวาหลังจากที่ได้มีกรณีเกี่ยวกับน้องลิซ่า fever ที่ใครๆต่างก็ต้องออกมา cover เป็นน้องลิซ่า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ปะที่ใครๆก็อยากจะเหมือนน้องลิซ่าอยากจะเป็นแบบเหมือนบุคคลที่เขารักไอดอลของเขาอะแต่ทีนี้น้องยี่หวาไงก็คือแบบเธอบังเอิญมีหน้าที่เหมือนน้องลิซ่าแล้วก็มีชาวเน็ตไปจับซูมจับได้ว่าน้องคนนี้หน้าเหมือนน้องลิซ่านะก็เลยได้กลายเป็นกระแสจนกระทั่งช่างแต่งหน้าน้องฉัดได้จับน้องยี่หวามาแปลงร่างเป็นน้องลิซ่าไปซ้อมเต้นนู่นนี่นั่น จนหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ๊ยไม่เห็นจะเหมือนน้องลิซ่าเลย ก็ได้มีกันว่ากันต่างนานาว่ากันไปอะเนาะตามภาษาแบบนักวิพากษ์วิจารณ์ไงแต่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจก็คือป้าลีน่าจังแกก็แก่แล้วแกก็ไม่น่าออกมาว่าเด็กมันอย่างนี้เลยเนาะเด็กเขาก็มีความฝันมีความ อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นน้องลิซ่าไงน้องค่ะเขาก็แบบบังเอิญมีชาวเน็ตไปเจอน้องยี่หวาโดยบังเอิญมันก็เลยกลายเป็นกระแสกลายเป็นประเด็น แต่แบบคำพูดจากคนที่มีอายุอะเนาะจากกรณีที่คุณป้าลีน่าจังอ่ะได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์น้องลิซ่าจนข่าวเนี้ยได้เป็นข่าวกระแสใหญ่ที่แบบถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงต่างประเทศนะทุกคน ในโกเรียนบูเขาก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะทุกคนเกี่ยวกับว่ากรณีของน้องยี่หวาเนี่ยได้จุดประเด็นกลายเป็นแบบประเด็นสร้างความเกลียดชังเป็นหัวข้อที่ว่าสร้างความเกลียดชังในตัวของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ว่าเธอไม่น่ามาแต่งตัวเหมือนน้องลิซ่าเธอไม่น่ามา cover ไม่น่ามาแบบทำตัวเหมือนน้องลิซ่าเธอเทียบไม่ติดถ้าเกิดจะมาเป็นน้องลิซ่าแต่ว่าในสื่อต่างประเทศเขาก็มีจิตสามัญสำนึกนะทุกคนก็คือแบบมีการเบลอภาพของน้องคนนี้เอาไว้แบบ เป็นอะไรที่แบบมีจรรยาบรรณมากๆเลย ซึ่งฉันก็เห็นด้วยนะ ก็คืออีป้าลีน่าจังนะแกก็ได้ออกมาไลฟ์สดฉะน้องยี่หวาเหมือนน้องลิซ่าตรงไหนทุเรศทำให้น้องลิซ่าเสียหายทำไมออกมาทำแบบนี้ เพราะว่าไม่มีความเหมือนเลย ซึ่งแกก็พูดเยอะมากนะทุกคน ช่างแต่งหน้ามันอยากก่อกระแส แล้วก็ไปเอาเด็กขายไก่ คือพูดแบบมีคำหนึ่งที่ป้าแกพูดอะอีเด็กขายไก่ทอดมันอะไรอย่างเงี้ย คือแกก็ไม่น่าออกมาพูดอย่างนี้นะทุกคน หลังจากที่ป้าลีน่าจังแกได้ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ปะเหล่าบรรดาชาวเน็ตก็ได้ออกมาพูดแบบทำไมคุณไปด่าน้องเขาแบบนั้นคุณไม่มีมารยาทเลย เป็นผู้ใหญ่แต่ไม่มีวุฒิภาวะ ถ้าน้องเก็บเอาคำพูดป้ามาใส่ใจล่ะ น้องจะรู้สึกยังไง คือป้าไม่ ไปว่าน้องเขาอีเด็กขายไก่ทอดอะ แบบดูถูกเขานู่นนี่นั่นอะซึ่งฉันมองว่ามันไม่เหมาะสมนะ ถ้าน้องเขาเก็บเอาไปคิดแล้วแบบ เอาไปน้อยใจเป็นปมอ่ะมันเหมือนแบบคุณสร้างตาบาปให้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะจริงๆ คือฉันก็หวังว่าน้องน่าจะเข้าใจว่าป้าเขาแบบ น่าจะให้อภัยอโหสิให้ป้าเขาไปอะไรอย่างเงี้ยคือฉันไม่อยากให้น้องคิดในแง่ลบอะเพราะว่าฉันก็จะส่งพลังบวกให้กับน้องแล้วก็เหล่าบรรดาชาวเน็ตหลายๆคนคือเข้าใจเลยเกี่ยวกับความฝันของน้องในครั้งนี้ทุกคนสนับสนุนนะแต่มีอีป้าคนนี้คนเดียวแหละที่ออกมาว่าน้องแล้วก็ทำให้น้องแบบ มีปม คือเป็นตาบาปในใจอ่ะมันเหมือนกับว่าทำไมต้องออกมาพูดอย่างนี้ด้วยอ่ะถูกต้องไหมล่ะแล้วสำหรับความคิดของฉันนะถ้าน้องลิซ่ารู้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย หรือว่าเธออาจจะรู้อยู่แล้วเขาน้องลิซ่าจะไม่มีทางว่าน้องยี่หวาอย่างนี้เด็ดขาดน้องมีแต่จะส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจเป็นพลังบวกให้กับน้องยี่หวาอย่างแน่นอนทุกคนเพราะว่าน้องลิซ่าเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนไงล่ะทุกคนเชื่อไหมเพราะว่าคนที่จิตใจไม่ดีเท่านั้นแหละที่จะออกมาพูดเรื่องแบบนี้ได้อะ ก็คือหลังจากที่ข่าวเรื่องนี้ได้กลายเป็นกระแสในต่างประเทศใช่ป่ะเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างประเทศทุกคนต่างก็แบบเห็นพ้องเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า ให้กำลังใจน้องยี่หวาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะเอามาดูถูกเปรียบเทียบกันไม่สมควรที่จะเอามาเป็นเรื่องที่ เกลียดชังกันอย่างเช่นคอมเมนต์ของ คนนี้เลยนะคะพฤติกรรมเช่นนี้มันเป็นพฤติกรรมที่น่าขยะแขยงและไร้ระดับเธอเป็นเด็กที่ทำงาน และเธอก็ไม่สมควรได้รับการเกลียดจากรูปลักษณ์ภายนอกของเธอ โดยไม่คำนึงว่าเธอจะมีคนชอบเธอหรือไม่ชอบเธอไม่ใช่พวกของเขาและเธอก็เป็นตัวของตัวเองและเธอก็สมควรที่จะได้การเคารพยกย่องน้องคนนี้น่ารักมากๆและเธอก็เป็นตัวของตัวเธอเองได้อย่างสมบูรณ์แบบเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะเธอไม่ได้ทำตัวเลียนแบบลิซ่าอะไรเลยเธอเป็นตัวของตัวเอง เด็กคนนี้เขายังไม่ดังเลยทำไมพวกคุณไปว่าเขาอย่างนั้นมันก็แค่เป็นความฝันของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งคุณไม่ควรที่จะไปสร้างความเกลียดชังให้กับเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ควรที่จะไปสร้างตาบาปให้กับเด็กผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วเธอเป็นคนที่น่ารักและก็สวยมากๆเด็กผู้หญิงคนนี้เธอเป็นธรรมชาติมากๆแต่ลิซ่าไม่ใช่แล้วมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไปแล้วเธอก็คือประมาณว่าในส่วนของลิซ่าเธอเติบโตแล้วก็เธอก็ ไปอยู่ในส่วนที่เกี่ยวกับการทำงานเป็นผลประโยชน์ไปแล้วแต่เด็กน้องยี่หวาคนนี้เธอยังเป็นธรรมชาติเธอยังไร้เดียงสาอะไรประมาณนี้นะทุกคน นี่นะคะแล้วก็ชาวเน็ตก็โต้ออกมาโต้เถียงกันใหญ่เลยแล้วก็เอารูปน้องลิซ่าออกมา แสดงความคิดเห็นกันนะคะว่าโอ้โหก็คือเรียกได้ว่าชาวเน็ตเกาหลีนะทางต่างประเทศก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างหนักมากก็คือทุกคนแสดงความคิดเห็นกันอย่างเป็นบวกแล้วก็ให้กำลังใจน้องยี่หวากันอย่างเต็มที่มันเป็นเรื่องที่ขมขื่นมันเป็นเหมือนนรกสาวน้อยที่น่าสงสารคนนี้เธอไม่สมควรที่จะได้รับการปฏิบัติเช่นนี้เธอสวยมากๆเลยนะสาวน้อยแต่ฉันคิดว่าความเกลียดชังเป็นอีกหนึ่งวิธี ความเกลียดชังไม่ได้มีดีต่อเด็กผู้หญิงคนนี้เลยแต่มีต่อลิซ่าเพราะบางคนมองว่าเธอเป็นพลาสติกในขณะที่เด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นธรรมชาติลิซ่าทำศัลยกรรมพลาสติกแต่อะไรคือเรื่องใหญ่เธอเลือกเหมือนกับฉันฉันหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่ดีที่สุดก็คือเธอเกิดมาพร้อมกับใบหน้าแบบนั้นเองแต่ลิซ่าซื้อมาก็เหมือนกับว่าชาวเน็ตก็ได้เข้ามาโต้เถียงกันว่าหน้าของลิซ่าก็ยังมีการทำศัลยกรรมนะไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนกับน้องยี่หวานู่นนี่นั่นก็คือได้มีการพูดโต้เถียงเปรียบเทียบกันไปแต่สำหรับประเด็นของน้องยี่หวาเนี่ยฉันก็ไม่อยากจะให้ทุกคนออกมาพูดเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นหรือว่าไปต่อว่าแต่ จากคอมเมนต์ส่วนใหญ่หลายฝ่ายเข้าใจนะ ไม่มีใครที่แสดงความเกลียดชังหรือออกมาว่าน้องยี่หวาเลยฉันคิดว่าคนไทยในสมัยเนี้ยเข้าใจอะไรได้มากยิ่งขึ้น และสำหรับตัวฉันเองฉันก็เข้าใจน้องนะ แล้วก็อยากจะให้กำลังออกมาให้กำลังใจน้องยี่หวา สู้ต่อไปเป็นตัวของตัวเองต่อไปคนเราอ่ะมีสิทธิ์ที่จะฝัน มีสิทธิ์ที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และการที่คุณอยากจะเป็นเหมือนน้องลิซ่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดเลย ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน คุณจะเป็นอะไร คุณมีสิทธิ์ที่จะฝันถูกต้องไหมล่ะ แต่สังคมไทยอ่ะอย่างอีป้าลีน่าเนี่ยเป็นแบบ เป็นคนที่แบ่งชนชั้น เป็นคนที่เหยียดคนนะทุกคนเออจริงๆอันเรื่องในฉันแบบรับไม่ได้เลยนะ จากที่ฉันดูคลิปของป้าแกเนี่ย ก็คือหลาย ๆ อย่างในเรื่องหลาย ๆ ประเด็นป้าแกก็ออกมาแสดงความคิดเห็นดีนะ แต่ในเรื่องของน้องยี่หวาเนี่ยฉันรับไม่ได้จริง ๆ ทุกคนแบบทำไมป้าแกจะต้องออกมาพูดอย่างนี้ แต่ก็เออข่าวนี้มันก็เป็นแค่กระแสเล็ก ๆ น้อย ๆ นะทุกคนเป็นข่าวเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ฉันอยากจะออกมาพูดคุยกับทุกคนในวันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรมากสำหรับวันร้อนๆในวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะออกไปเดินเล่นในเมืองกันนะคะ ช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นลดราคา 50%ทุกคน แล้ววันนี้ฉันก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของการลดราคาที่เบลเยียมกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้ฉันจะนั่งรถเมล์ไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศการนั่งรถเมล์เนอะ เหมือนรถเมล์จะมาแล้วเลยอะ อันนี้เดี๋ยว ครับ From the อีมานเฮียลูก จะไป ในเมืองนะคะไปซื้อของ ค่ะทุกคนวันนี้พามาเดินตลาดนัดนะคะ ให้เห็นบรรยากาศ วันนี้คนออกมาเยอะอยู่ แต่ตลาดไม่ใหญ่เนอะไม่ค่อยมีอะไรตรงนั้นก็จะเป็น ขนมปัง ตลาด ก็จะมีคน เอาหมามาเดินเล่น ร้านกาแฟ สตรอเบอรี่นะคะโอ้โหใหญ่เบลอ นิดนึงค่ะทุกคน ที่ตลาดนะคะ คนเยอะมากวันนี้อากาศดี นะคะ ฝรั่งออกมาเที่ยว ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ รถขาย พวก ขนมปังนะคะ ฉันก็ จำไม่ได้แล้วว่าอะไร ร้อนวันนี้อากาศจะร้อนนิดนึงนะคะ ก็ เป็นร้านของเล่น อันนี้จะเป็นร้านขายไก่นะคะ ขายดีมาก อร่อยไก่ย่าง ชีส ชีส นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่นี่นะคะ ก็จะแบบ
What's that?
เสื้อผ้าสไตล์แฟชั่นของที่นี่นะคะ ก็จะสไตล์ป้าๆนิดนึงเนาะ ไม่ค่อยแฟชั่นเหมือนบ้านเรา
It's not style.
นะคะ
It's look like for you, for old people.
นี่นะคะก็จะเป็นร้านขายดอกไม้ ขายขนมปังนะคะทุกคน นี่นะคะ เราจะมาแวะซื้อกล้วยให้ทีโอนะคะ ผักนะคะ คนที่นี่เขา คนเยอะ ที่นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยจะแฟชั่นเท่า ถั่ว เหมือนถั่วร้านขายถั่วเนาะ ถั่วนะคะ นี่นะคะร้านขายดอกไม้ทุกคนสวยงามมากๆนะคะ โอ้โหดอกไม้ ไหนอลิเซียโชว์ดอกไม้สิ
Flower here.
ไฮเดรนเยียสวยมากๆนะคะ อยู่ไรดอกไฮเดรนเยีย
Oh, Mama, I want this.
ใหญ่มากๆทุกคน แต่ว่าฉันหอบ กลับบ้านไม่
Ooh, I want this one and that one.
ใช่เพราะว่าฉันมารถเมล์นะคะ เสียดายเนาะ สวยทุกคน ไม้สวย มีดอกทานตะวันนะคะ สวยงามเนาะ ก็คือตอนนี้เราก็เริ่มหิวกันแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปในเมืองนะคะ ไปหาของกินกันเนาะ เดี๋ยวจะไปเช็คดูว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอาหารไทยตรงนี้วันนี้เขาจะเปิดไหมหรือว่า เราอาจจะ กิน
Is this the Thai noodle? Mama.
อลิเซียเขาอยากจะกินพวกแมคโดนัลล์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดินเข้าไปเช็คข้างในเมืองกันดูดีกว่า วันนี้ก็คืออากาศจะร้อนมากๆนะคะ โอ้ยฉันแบบนานๆเบลเยียมจะอากาศร้อนเนอะก็เลยแบบผู้คนก็จะออกมาแบบแตกตื่นเหมือนผึ้งแตกรัง คนออกมาตึมนะคะ ทุกคนวันนี้ โอ้ย เดี๋ยว เริ่มร้อนแล้วเนี่ย เริ่มมีความรู้สึกร้อน แผดแดดแผดเผานะคะ เดี๋ยวเจอกัน จีนนะ
Move, ik zal wel move.
นะคะ เป็นร้านเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะคะ มีพระมาตั้งนะคะ สวยงาม นี่ก็คือบรรยากาศเดินเข้าเมือง เข็นดีๆลูก นะคะ อากาศจะ ถ้ามาตรงทางนี้ก็คือจะไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ถ้าไปอีกทางหนึ่งคนเยอะร้อนมากๆค่ะทุกคน โอ้ยนี่นะคะ บรรยากาศ เมืองที่ฉันอยู่นะคะ ต้นไม้สวยงามเห็นไหม วันนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงลด 50% ด้วยทุกคน มันก็จะคนเยอะนิดนึง ของทุกอย่างก็จะลดเป็นแบบลดประจำปีนะคะ วันนี้มาร้านไทยนะคะ ก็คือเขาทำก่อสร้างอยู่หน้าร้านเห็นไหมคะ ก็คือร้านเขาจะปิดนะคะ จะเปิดอีกทีวันศุกร์เนาะ ก็เลยอดกินจะมีร้านเดียวในเมืองเมื่อก่อนมันก็จะมี หลายร้านอยู่แต่ว่าเขา ก็เลิกทำไปเนาะ ก็คือปิด โอ้ยร้อนมากเลย อาลิเซียไป KFC ก็เดี๋ยวเราจะไปกิน KFC กันนะคะ วันนี้มาแล้วเนอะ เอาบ้านฉันนะคะ จะมีร้านกาแฟ นะคะเดี๋ยว เข้าไปสั่ง KFC กันเลย ไปดูไก่ที่เขาอยากได้เนาะ กดสั่งตรงนี้เลย กดเป็นภาษาอะไร
Mama.
English Dutch
What does
Here นี่ไง
English? Oh yeah, no.
อ่ะสั่งมาจะกินอะไรกดมา
I
ให้ทีโอด้วย
You.
สุดท้ายก็มาจบที่ไก่ KFC นะคะทุกคน เพราะว่าเด็กๆต้องการที่จะกินไก่ ก็ฉันก็วันนี้ เป็นวันพาเด็กๆมาเที่ยวเนาะก็กินไก่ละกัน
Is this yummy?
อยาก
I don't know.
บรรยากาศที่นี่นะคะกินไก่ เด็กๆสั่งไก่ นี่นะคะ 30 ยูโรนะคะโตต้า ไปกินไก่ KFC กันนะคะ ที่โอ้นั่ง ผ่อนคลายนะคะ นั่งรอไก่ เราก็กำลังนั่งรอไก่ KFC กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปกินไอศกรีมกันเนอะเราก็จะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆเมืองนะคะ วันนี้คือแบบร้อนมากอะร้อนจริงๆ ร้อนตับแตกนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบข้างนอกนะคะโหแดดแรงกล้า โอ้ดีใจทีโอดีใจ ฝรั่งเขาก็จะออกมานั่ง รับแดดกันนะคะทุกคน เพราะว่าแดดดีมากๆ ฝรั่งจะชอบแดดแต่เราเนี่ยจะกลัวแดดค่ะ กับร้าน KFC นะคะ เด็กๆก็แจกจ่าย
Huh? What's this? Ah, yeah.
เราสั่งทวิ ต
This is so funny.
ทีโอกินแล้วเหรอ
Mm-hmm.
ทีโอก็กินฟริตแล้วนะคะ อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ของอาลิเซีย ฉันก็สั่งทวิตมานะคะ หน้าตาทวิต ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทวิตนะทุกคน มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ นี่นะคะ อร่อยอยู่นะทุกคน อร่อยอยู่ เยี่ยม ทุกคนมีอาหาร เป่าด้วยครับ ครับอะไรครับ อ๋อ อย่าเขาเห็นหมานะคะ เนื้อไก่โอ สลัดนะคะโคสลอย หน้าตาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้พวกเราก็กินกัน เกือบจะหมดแล้วนะคะคุณ เกือบจะหมดแล้วนะคะทุกคน เหลือแต่ซาก อร่อยไหมคะเด็กๆ อร่อยไหมอลิเซีย You like KFC? ทีโออร่อยไหมลูก อะไรนะทีโอเนอะ Yummy ไหนพูด yummy ก่อน yummy เมืองรอบๆนะคะ ลดราคาเนาะ นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปเบชิกากันนะคะ บรรยากาศในเมืองวันนี้ผู้คนก็จะออกมา ช้อปปิ้งกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างจะ ลดราคา 50% เนาะ ฉันก็ไม่ค่อยได้ซื้อเยอะหรอก เพราะว่าของลดราคามันก็จะเป็นแบบพวก ฉันไม่ค่อยชอบสไตล์มันนะเนาะเดี๋ยวรอไปช็อปที่เมืองไทย ก็จะเป็นอะไรที่ของเด็กๆที่เขาอยากจะได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน นิดเอง อย่าไปให้ทีโอ วันนี้เราร้อนนะคะ เราก็มาสั่งไอศกรีม นะคะ แล้วก็กาแฟ เดี๋ยวเราจะนั่งกันตรงนั้นนะคะทุกคน บรรยากาศ ร้อนมากๆไอศกรีมไหมลูก เดินไปเดินมา ตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งกินไอศกรีมกันนะคะ บรรยากาศแบบ ตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งกินไอศกรีมกันนะคะทุกคน อากาศก็จะร้อน Dank u wel ให้มา dank u wel ไอศกรีมไอศกาแฟนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะแบบ ประมาณนี้เลย อากาศร้อนมากๆ ฉันก็สั่งกาแฟมานะคะ ตอนนี้ เป็นลาเต้ มีโฟม ครับผม ทีโอก็ ไอริเซียก็กินไอติม mango อลิเซียอร่อยไหมไอศครีม mango นิดเล็กนิดเล็ก mango ไหนมาพรูฟหน่อย ขอพรูฟหน่อย อร่อยเหมือนกันนะ mango Belgium mango เลเกอร์นะครับ ก็คืออากาศมันจะร้อนแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่าไม่ไหวว่ะฉันรู้สึกเหมือนจะตายอะ เหมือนไหม้เกรียม แต่ร้านที่นี่เขาก็บริการดีนะ เขาก็มาเสิร์ฟมาอะไรแบบดีอะใจดีอยู่ ฉันว่าฝรั่งเขาจะชอบแดดทุกคน ฉันก็ไม่ไหวตุ๊บไหม้ไปหมดแล้วดูที่แขน <laughs> ทุกคนวันนี้คือแบบร้อนมากนะแบบเป็นวันที่ร้อนที่สุดในเบลเยียมอะคือแบบโอ้ยฉันต้องรีบกลับบ้านปกติฉันก็จะเดินเล่นอยู่ที่นี่ นานพอสมควรแต่วันนี้ไม่ไหวว่ะทุกคน ฉันถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูไม่ได้ไม่หมดอะมันไม่ไหวมันร้อนแบบจะตายแล้วอะร้อนแบบนานๆเบลเยียมจะร้อนสักทีหนึ่งเนอะก็เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถเมล์กันนะคะแล้วก็สิ้นสุดการเดินทางสำหรับวันนี้เราก็กลับไปคุยข่าวพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะเฮ้ยฝรั่งมันทนร้อนได้อะฉันไม่ไหวว่าทุกคนฉันจะไหม้ระเบิดแล้วเด็กๆแบบตัวแดงเหงื่อโซกนะคะ โอเค อันนี้นะคะตึกเขาก็จะเป็นศิลปะมากๆนะคะ ทุกคน เป็นการทำสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใคร ตรงนี้จะเป็นสี่แยกของเราที่จะเดิน ไปขึ้นรถเมล์นะคะ แดดทุกคนดูแดด โอ้โห คือแบบสวยอะฉันชอบนะ สวยงาม อลิเซียเขาก็จะโกรธนะคะ เขาบอกมาม่าเธอทำไมถ่ายเยอะจัง เธอจะถ่ายอะไรนักหนาค่ะ